คำเตือนคลิปนี้อาจจะมี spoil ใต้คลิปฉะนั้นแล้วอย่าแอบไปดูก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับผม PjMok Channel ก่อนดูคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ใครไม่กดขอให้หำเล็กนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามนุษย์เนี่ยนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความแตกต่างกัน แต่ละคนจะมีความแตกต่างกันอย่างมาก เช่นอีคนนี้นี่คือสวย คนนี้ขี้เหร่คนนี้พูดดี คนนั้นปากสุนัขอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมจะมีความแตกต่าง different กันเยอะมากหรือถ้าแบบว่าหลายคนนึกถึงผมเนี่ยหลายคนคงบอกว่าเฮ้ย PJ Mok นี่คือแบบน่ารักนิสัยดีเรียบร้อยพูดสุภาพเห็นไหมฮะบางคนบอกไม่จริงอ่ะต้องบอกว่าต้องเปิดใจดูห้ามใช้ตามอง ถ้าเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่น่ารักอยู่จริงนะครับอ่ะคนบอกอุ้ยน้ำเน่าอ่ะเออจ้างเถอะที่ไหนก็ตามครับในประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนดังหลายคนจำนวนมากที่มีวลีเด็ดเป็นของตัวเองพอเราฟังปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเขาเป็นใครวันนี้ฮะผมขออนุญาตเอาวลีเหล่านั้นครับเอามาพูดให้ฟังกันและให้คนดูครับลองทายดูว่าคุณผู้ชมนั้นทายถูกหรือไม่ฟังแล้วกดหยุดคลิปแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าเขาคือใครแซงว่าทุกคนพร้อมแล้วดังนั้นมาขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับคนที่หนึ่งครับเป็นบุคคลดังมากชอบพูดคำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ได้ไงล่ะเขาบอกเหรอฮะใครใครถามเขาสิไม่รู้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 อะไรอะไรอะไรไม่รู้ถามเขาสิใครใครบอกถามไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รับรายงานคิดว่าจากวลีนี้รู้ไหมครับว่าเขาคือใคร คนที่สองอาจารย์คะอาจารย์ PSI เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะดูไม่ได้เลย คุณพี่จังหวัดอะไรคะใช่ค่ะอาจารย์ดูได้หลายวันแล้วเลยโทรไปแจ้งอาจารย์ค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะจากวลีนี้คิดว่าเขาเป็นใครครับ คนที่3ครับอะไรนะไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะไอ้บ้ามีได้ไงล่ะโอ้โหไปทุ่มในโพเดียมเลย จากวลีเด็ดนี้คิดว่าหลายคนน่าจะรู้แหละ มีใครไม่รู้ไหมว่าเขาคือใคร แต่บอกเลยว่าคนนี้คือดังมาก คนที่ 4 ครับ งดก็คือก็ทำได้อะค่ะ อีกรอบนะครับ งดก็คือก็ทำได้อะค่ะปากวลีนี้คิดว่ารู้ไหมครับ ถ้ารู้คอมเมนต์ด้วยจ้า 5 ครับ ด้วยความโง่เขลาของผมไงครับ ด้วยความอ่อนประสบการณ์ของผมไงครับ สิ่งที่เจ้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัม มันคือแป้ง คุ้นๆถึงคุณมากๆ และเชื่อว่าหลายคนคงรู้แหละว่าเป็นวลีของใครนะ คนที่ 6 ครับ เมื่อกี้ได้เจอกับท่านจุดๆๆมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นในรูปภาพที่อยู่ในมีม ที่เขาแบบหลับแล้วก็ภาพที่ออกมาดูร้ายหน่อย แต่พอได้เห็นตัวจริง เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักทำให้ผมนึกออกว่า สิ่งที่เราเห็นในสื่อ เขาก็มีเจตนาที่ทำให้เราคิดอะไรบางอย่างเพิ่งตัดสินใครจนกว่าจะได้เจอกับเขาจริงๆ สัมผัสเขาจริงๆ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเขาแหละ เพราะหลังจากวลีนี้ได้เผยแพร่ออกมา ไม่นานนักทั้งยอด Follow ยอดไลค์ร่วงวันเดียวเป็นล้านคนเลยครับ พอจะรู้ไหมครับว่าเขาเป็นใคร คนที่ 7 ครับ สวัสดีครับพี่น้อง อร่อยนี่ไม่รู้ว่าหลายคนรู้จักหรือเปล่านะแต่เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จักแหละ นี่ไปขุดมาให้เลยนะครับ โอเคครับ คนต่อไปคนที่ 8 ฮะ คนต่อไปนะครับ ลุงผมยังไม่ได้ 5,000 เลย ตอบตรงนี้เลยนะกูไม่ใช่ลุงตู่ อึงจะมาถามเอาเงิน 5,000 ได้ยังไง ไอ้หน้าหมี ถามเนี่ยคิดมั่งใช้สมองมั่งไม่ใช่แบบถามอะไรก็ถามคิดหน่อยคิดหน่อย จากวลีนี้คุณคิดว่าเขาเป็นใครฮะไม่รู้ว่าหลายคนจะจำวลีนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่าเราเห็นบ่อยมากตาม Facebook ตาม TikTok ก็เลยหยิบมาอีกคนหนึ่งนะครับ คนที่ 9 นะฮะ สวัสดีครับ กับ The Last of Us กับ part ที่ 6 ส่งกปีแล้ว oh yeah เพราะข้างในมันอันตราย จากวลีนี้คิดว่าเขาเป็นใคร ไม่รู้ว่ายากไปหรือเปล่า แต่เชื่อว่าน่าจะมีคนตอบถูกบ้างแหละว่าคือใคร คนที่ 10 นะฮะ คุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ กับรายการจุดๆๆรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้ จากประโยคนี้คิดว่าคุณกันบ้างไหมเอาเป็นว่าหวังว่าคงไม่ยากเกินไป ถ้าใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คนที่ 11 นะจ๊ะ โอ้ว้าว เยี่ยมจริงๆ โอ้ว้าว สุดยอดจริงๆ ดูนี่สิครับ รถ BM ของผมมันสุดยอดไปเลย โอ้ว้าวน่าเจ๋งจริงๆ จากวลีอันนี้คิดว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีเลยก็ได้นะครับโดยเฉพาะคำว่ารถ BM นะ เอาเป็นว่าวลีนี้รู้หรือไม่ครับ ถ้ารู้คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกัน เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับกับวลีวันนี้ 10 วลีนะครับยากไปหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าหลายคนตอบถูกหรือไม่นะฮะเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย มาดูกันว่าใครจะตอบถูกทั้งหมดนะครับเอาเป็นว่าหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวมถึงกดกระดิ่ง ให้กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย